สวัสดีเพื่อนๆที่รักการทำเกษตรทุกท่านครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การใช้ประโยชน์จากขี้เลื่อยในการทำการเกษตรครับ พื้นที่ส่วนนี้ผมใช้ทำเป็นแปลงผักนะครับ ลักษณะของดินก็จะแห้งและก็แข็งนะครับ ถ้าเปียกน้ำก็จะเหนียวแล้วก็ขังน้ำครับ จึงจำเป็นต้องสร้างหน้าดินใหม่ครับ เพื่อให้มีความอุดมสมบูรณ์ โดยการนำใบไม้ที่หาได้นะครับ มาปูทับทั้งหมดเลย วิธีนี้ก็จะช่วยให้หญ้าไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มอินทรีย์วัตถุลงไปในดิน แต่ก็จะดูรกนะครับ เพราะว่าใบไม้เนี่ยไม่ได้เหมือนกัน มาจากหลากหลาย ทำให้ดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ไม่สวยงามนั่นเองครับ หลังจากที่ตามหาขี้เลื่อยมานานนะครับ ผมก็ได้เจอโรงเลื่อยนะครับ ที่อยู่ในหมู่บ้าน เขาให้ไปขนได้เลยครับ ฟรีไม่ต้องซื้อครับ ประโยชน์ข้อแรกที่ได้เลยนะครับ ก็คือการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ดูสวยงามสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบครับ สองคือเราสามารถใช้คลุมหน้าดินนะครับ เพื่อรักษาความชื้น นอกจากนั้นแล้วยังทำให้แปลงผักเราดูสวยงามอีกด้วยครับ สามนะครับ เราสามารถนำมาทำปุ๋ยหมักคุณภาพดีได้ครับ เนื่องจากขี้เลื่อยนั้นละเอียดแล้วนะครับ หมักได้ที่เราก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องร่อน สี่ เราสามารถนำมาคลุมดินที่โคนต้นไม้นะครับ เพื่อรักษาความชื้น แล้วก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยได้ในอนาคตครับ หลังจากคลุมเสร็จแล้วสวนผักก็จะดูสวยน่าชมน่าเดินขึ้นมากเลยครับ ผ่านไป สองสาม เดือน เราก็จะมีหน้าดินที่ดีขึ้นครับ แต่ดินข้างล่างก็ยังคงความเหนียวและแข็งอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถหาขี้เลื่อยได้เยอะนะครับ แนะนำว่า สาม เดือนให้คลุมใหม่สักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าหลังจาก สามสี่ เดือนแล้วเนี่ย ขี้เลื่อยก็จะกลายเป็นดินนะครับ ถ้ามีเมล็ดหญ้าปลิวมานะครับ หญ้าก็จะขึ้นงอกงามได้อีกครั้งครับ ประโยชน์ของขี้เลื่อยนะครับ ก็ยังมีอีกหลายอย่าง สำหรับเพื่อนๆที่หาได้ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ